ซีน1 take 1วิเคราะห์ฮานอยพิเศษบวกฮานอยธรรมดาวันที่ 26 เมษายน 2563 Action สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ถ้าเธอยังไม่มีใคร ลองมาอยู่ในใจเราแล้วกันหิวหิว <laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับยังไม่มีใครนะครับก็มาอยู่ในใจผมได้นะครับนี่ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม สวัสดีนะครับวันอาทิตย์นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์วันที่ 26 เมษายน 2563 นะครับก็คิดถึงผมกันบ้างหรือเปล่าครับท่านผู้ชมวันนี้อาจจะมาสายนะครับต้องขออภัยนะครับนอนนะฮะก็ช่วงหลังๆก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับต้องกินยาบำรุงนะครับ <laughs> กินของบำรุงนะครับให้เรานอนหลับนะฮะก็อาจจะตื่นสายนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็อยู่บ้านนะครับพี่ๆบางท่านก็ยังทำงานนะครับก็สู้นะครับผมคนนึงนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมคนนึงนะครับก็โดน drop งานมา2เดือนเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมแต่เพื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็เป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะท่านผู้ชมเราต้องสู้นะครับ โอเคนะฮะท่านผู้ชมเรามาดูการวิเคราะห์ฮานอยกันเลยนะครับวันนี้วันที่ 26 เมษายน 2563 นะครับแต่ก่อนเริ่มรับชมนะครับนี่ฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามนี่กระดิ่งมาก่อนเลย <laughs> ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามก็กดติดตามช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขกันไว้ด้วยนะครับ ท่านใดอยากเห็นคลิปของกระผมก่อนใครก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าไอ้หนูเอ็งนี่เพกระดิ่งนี่มาเป็นกรเลยหรือ <laughs> ไม่ใช่เป็นกรนะท่านผู้ชมเสียงกระดิ่งแบบว่าตึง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 แบบว่าเป็นยังหวะดนตรีนะครับท่านผู้ชมบอกผมผิดหรือเปล่า <laughs> ท่านผู้ชมบอกไอ้หนุ่มเอ็งนี่คุยคนเดียวก็คุยได้นี่หวะ <laughs> ได้นะครับเพื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะผมคุยนะครับให้ท่านผู้ชมขำนะฮะก็ใครไม่ขำนะครับก็ไม่ต้องขำ <laughs> ล้อเล่นนะท่านผู้ชม โอเคนะครับเรามาดูกันเลย วันนี้นะครับผมจะมีผลทั้งหมดเลยนะแล้วเมื่อวานพี่ๆบอกว่าน้องไม่ได้ลงฮานอยพิเศษแล้วหรอผมลงนะครับพี่ๆดูคลิปให้จบนะฮะ นี่ผมเลยต้องปรับแก้หน้าปกใหม่นะครับให้พี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจนะครับ เมื่อวานนะครับฮานอยพิเศษออกอะไรฮานอยธรรมดาก่อนนะครับขออภัยนะฮะนี่คือผลฮานอยธรรมดานะ ออกรอบเวลา 18:30 น.นะครับโดยประมาณนะฮะออกบน625นะครับล่าง06นะ นี่ครับท่านผู้ชม อย่าเพิ่งครับอันนี้คือผลของฮานอยพิเศษเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสับสนนะ นี่ครับฮานอยธรรมดานะฮะก็หลักร้อยนะให้ไว้2นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมแต่7กับ8ไม่มานะท่านใดที่ติดตามเป็น FC ผมจะรู้นะครับว่าโอเคไม่มานะฮะแต่ผมชอบบอกเสมอนะครับว่าหลักร้อยเนี่ย จะชอบมาอยู่หลัก10หรือหลักหน่วยนะครับท่านใดที่ติดตามจะรู้นะฮะว่าจริงๆผมจะให้แค่2ตัว2กับ7เนี่ยระหว่างหลักร้อยกับหลัก10นะครับ ท่านใดติดตามนะฮะแล้วก็วิ่งครับนักวิ่งนะฮะ นักวิ่งหลักร้อยนะครับก็ถ้าวิ่งบนยังไงก็ต้องมาหลัก10อยู่แล้วนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะนี่ <laughs> โอเคนะครับเรามาต่อกันเลย นี่คือฮานอยธรรมดานะครับคือผมแจ้งผลหมดแล้วนะ ต่อมานะครับท่านผู้ชมผมจะให้ท่านผู้ชมดูว่าเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ชมบอกว่าไม่ได้ลงฮานอยพิเศษหรอคือท่านผู้ชมรับชมไม่จบนะครับเห็นหน้าปกนะฮะก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับอยากให้ดูคลิปนะฮะท่านผู้ชมจะรู้นะครับว่าผมจะเป็นแบบสไตล์ยังไงนะครับ นี่ขอจัดเรียงเอกสารก่อนสักนิดนึงนะฮะ บนออกอะไรครับท่านผู้ชมเมื่อวานนะฮะ805นะครับอันนี้คือฮานอยพิเศษนะออกรอบเวลา 17:30 น.ผมเขียนเวลาไว้เสมอนะครับเวลาที่ผมคิดเนี่ยล่าง93นะครับท่านใดที่ติดตามจริงๆเป็น FC จริงๆหรือท่านผู้ชมที่มาใหม่เนี่ยพยายามดูคลิปให้จบนะฮะอย่ากอนะครับและท่านจะรู้นะครับว่าการวิเคราะห์ของผมเนี่ยจะแจ้งเวลาเสมอนะฮะนี่ครับของคุณเอนะครับบอกว่าแจ้งชื่อด้วยฮานอยธรรมดานะครับผมจะเป็นคนคิดตลอดนะฮะนอกจากผมสูตรหลุดนะครับคุณเอจะคิดนะแต่ผมจะไม่บอกว่าใครคิดนะครับสำหรับฮานอยธรรมดาเนี่ยฮะ เนี่ยครับชุดนี้ผมจะไม่บอกนะผมยังไม่แยกกันนะครับ ท่านผู้ชมอย่าสับสนต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมบอกไอ้นุ่มเอ็งมาหลักการเยอะจังวันนี้ <laughs> นี่นะฮะ ฮานอยออกอะไรครับ ฮานอยพิเศษออกอะไรครับเมื่อวานนะฮะของคุณเอนะผมอย่างนี้เพราะผมเขียนไว้แล้วนะท่านผู้ชมไปดูคลิปเมื่อวานกันได้ เด่น4รอง5นะครับคุณเอมาเจาะ50นะ ออก850นะครับ852เกือบแตกนะท่านผู้ชมหัวผมเนี่ย <laughs> นี่นะฮะของคุณเอ๋เมื่อวานมานะแล้วก็ท่านใดนะครับเนี่ยฮะผมเขียนไว้ตลอดนะเนี่ย 17:30 น.ท่านผู้ชมเห็นไหมครับท่านผู้ชมต้องดูนะครับว่าถ้าเราดูคลิปจบเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมวันนี้นะครับ ทางช่องทำไม ธรรมดาแต่ทำไมถึง10 นาทีเพราะเขาต้องคิดฮานอยพิเศษไปให้ด้วยเนี่ยผมเขียนให้นะครับ พยายามอ่านกันนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะฮะ ก็ FC จริงๆนะครับจะรู้นะครับ นี่ฮะมา39นะครับท่านผู้ชม นะขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ท่านใดติดตามนะฮะ ให้6กับ3ได้มานะฮะนี่ครับโอเค6ไม่มากับหัว <laughs> นี่ท่านผู้ชมบอกไอ้นุ่มเอ็งอ่ะเล่นเยอะไปแล้วมั้ง <laughs> โอเคจ้ะเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันต่อเลยครับวันนี้ผมจะวิเคราะห์รอสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตเตรียมเอกสารก่อน ใจเย็นๆนะจ๊ะรอสักนิดนึงนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูผลแป๊บนึงนะครับ 6 6 2 5 0โอ้ย06นะครับท่านผู้ชมเมื่อวานหลุดนะฮะ หลักร้อยนักวิ่งนะครับใครเป็นนักวิ่งนะผมจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับแต่ไม่เข้านะคือว่าหลุดนะแต่นักวิ่งอาจจะวิ่งได้อยู่ครับเพราะการเป็นนักวิ่งเนี่ยเราจะต้องออกกำลังกายเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ นี่นะฮะ3ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะฮะเรามาดูวันที่26นะครับเมษายนนะ2563นะครับฮานอยนะฮะท่านผู้ชมผมจะเขียนแค่เท่านี้นะออกรอบเวลาเนี่ย 18:30 น.นะครับอยากให้พี่ๆดูเวลาด้วยนะครับนี่นะฮะจากการวิเคราะห์นะครับก็จะได้ตัวเด่นกับตัวรองลงมาตัวแรกคือ7นะครับวันนี้ตัวรองลงมาคือ8เรามาดูนะครับ72 71 75พี่ๆบอกว่าไอ้นุ่มทำไมวันนี้เองมาสายจัง <laughs> ก็ผมบอกไปต้นคลิปแล้วนะครับว่าผมนอนตื่นสายนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ87 85 83แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ที่เข้ามาชอบฟังนะฮะการวิเคราะห์ของผมนะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คุณพี่นะครับคุณพี่ทุกๆท่านนะฮะที่เป็นติดตาม FC เรานะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับตั้งแต่ช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับที่เราได้ร่วมทำบุญกันมานะฮะก็จะแน่นอนนะครับกลับมาแน่นอนกลับมาแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะท่านผู้ชม เรามาดู3ตัวกันนะฮะ072 071 075เหมือนเดิมนะครับผมจะให้แค่เท่านี้นะฮะหลักร้อยให้0นะครับหลัก10ให้7นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบก็สามารถลากกันได้นะครับ <laughs> นี่โอเคนี่นะครับอันนี้คือฮานอยธรรมดาจบไปแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเราจะมาดูฮานอยพิเศษต้องย้ำเลยว่าฮานอยพิเศษออกรอบเวลา 17:30 น.นะครับ นี่ครับก็ท่านใดนะครับเป็น FC คุณเอ๋บ้างจ๊ะก็อยากจะให้ฟังนะครับผมอยากให้พี่ๆฟังกันแบบว่า ฟังกันจนจบนะแล้วก็จดตามกันไปได้นะครับจะมีความสุขนะครับ นี่นะฮะเรามาดูนะครับว่าเมื่อวานออกอะไรนะครับ รอสักครู่นึงหาผลไม่เจอครับ <laughs> 805ครับท่านผู้ชม805 93ของคุณเอกนะครับมา50นะครับมาตัวรองนะครับผมจะเขียนอย่างนี้นะ วันที่26นะครับเดือน4คือเมษายนนะฮะ63เวลาก็ผ่านไปนะครับ ฮานอยผมจะเขียนแบบว่าผมเขียนละเอียดทุกคลิปนะครับพี่ๆท่านผู้ชมนะฮะก็ถ้าท่านดูจบท่านจะรู้นะครับ 17:30 น.นะครับนี่นะครับ ฮานอยพิเศษผมจะเขียนชื่อไว้ตลอดนะครับว่าของผมกับของคุณเอ๋ท่านใดเป็น FC ผมจะรู้นะครับท่านใดเป็น FC คุณเอ๋ก็จะรู้นะฮะ จากการวิเคราะห์นะครับคุณเอ๋ได้ ตัวเด่นแรกคือ5นะครับตัวรองลงมาคือ6นะฮะ5 4 5 2 5 3 6 7 6 5 6 2 5 9 6 1นี่คือ ของคุณเอ๋นะครับท่านใดวิเคราะห์ตามผมไม่ทันจดได้นะจ๊ะ2 5 6นะครับชุด3ตัว9 5 2 9 5 6นี่นะครับคือของคุณเอ๋นะผมต้องติ๊กไว้อย่างนี้นะคุณเอ๋นะท่านผู้ชมดูนะครับถ้าเป็น FC จริงๆหรือว่าท่านที่มาใหม่นะครับก็ฟังเสียงผมดูกันไปนะครับแต่ยังไม่จบนะครับคลิปนะฮะอย่าเพิ่งปิดนะครับเราจะมีโค้งสุดท้ายกันอีกนะครับนี่คือของคุณภรรยาผม <laughs> คุณเอ๋นะฮะคือภรรยาของผมนะท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจที่เข้ามารับชมใหม่ว่าคุณเอ๋คือใคร ทำไมถึงเขียนว่าคุณเอ๋ก็คือภรรยาของผมนะฮะ เขาจะคิดสูตรบนตรงนะครับโอเคต่อมาเรามาดูของผมกันต่อนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับนอนไม่หลับนะฮะเปิดวิดีโอผมฟังเสียงไปนะครับก็นอนหลับนะครับ นี่นะครับต่อมานะฮะเราจะมาดูโค้งสุดท้ายกันนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมหาข้อมูลไม่เจอแล้วนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เรามาดูนะครับว่าฮานอยเนี่ยพิเศษนะโค้งสุดท้ายนะ ฮานอย พิเศษ โค้งสุดท้าย เมื่อวานออกผลอะไรครับท่านผู้ชม805 805 93จากการวิเคราะห์นะครับให้3เม็ดเดียวนะครับแล้วก็มา39นะฮะท่านผู้ชมท่านได้ติดตามนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายนะฮะวันที่26นะครับเมษายน63ออกรอบเวลา 17:30 น.นะครับจากการวิเคราะห์นะฮะท่านผู้ชมผมให้เม็ดเดียวครับท่านผู้ชม8นะฮะท่านผู้ชมท่านใดเป็น FC ผมก็น่าจะรู้นะครับ87 89 82 83 84 85ตัวกันนะฮะจะไม่ใช่8นะครับท่านผู้ชม40 41นะฮะ ต่อมานะครับเรามาดู ชุด3ตัวกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ รอสักครู่นะฮะ 5 8 7 5 8 9 5 8 2นี่นะครับนี่คือการวิเคราะห์โค้งสุดท้ายของผมนะครับให้เม็ดเดียวนะฮะท่านใดเป็น FC ผมนะครับก็สามารถติดตามกันได้เลยนะครับคลิปนี้จบลงไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้พี่ๆทุกๆท่านนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไปไหนนะครับใส่แมสสวมถุงมือนะฮะ งดคุยกับคนแปลกหน้านะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะครับก็อยู่บ้านดูหนังกันไปนะครับหรือว่ามาฟังผมพูดก็ได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ